สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะในหัวข้อเขานะคะชอบอะไรในตัวคุณนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอะไรในตัวคุณนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ แฟนของคุณนะคะ เขาชอบอะไรในตัวเราบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอะไรในตัวเราบ้าง เพื่อเอาไปปรับปรุงนะคะ แก้ไขนะคะในความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่เขาชอบนะคะ สิ่งที่เรา ดีอยู่แล้ว เราก็ทำให้มันดีสม่ำเสมอนะคะ ในส่วนที่เขาไม่ชอบนะคะ อะไรบ้างนะคะ เราก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตัวเองนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณนะคะ มีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความรักที่ยั่งยืนมากขึ้นนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่ กองนะคะ เริ่มจากกองที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่กองที่หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ และก็ไม่ชอบอะไรบ้างนะคะ Four of Cups นะคะ Ten of Cups Three of Pentacles Nine of Swords Page of Pentacles แล้วก็ Hermit นะคะ อันนี้คือส่วนที่เขาชอบนะคะ อันนี้ไพ่แถวแรกจะเป็น สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่สองกันก่อน Queen of Wands นะคะ Three of Cups Star นะคะ Four of Pentacles Six of Cups แล้วก็ The Fool ค่ะ สิ่งที่เขาชอบนะคะในตัวคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีความรักครอบครัวนะคะ คือเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคะ คือคุณเห็นคนในครอบครัวเป็น เป็นหนึ่งนะคะ คือครอบครัวจะมาอันดับหนึ่งของคุณนะคะ คือคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างก็ เพื่อครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ คือเขาก็มองว่า อันนี้คือเป็นข้อดีของคุณนะคะ ในสิ่งสิ่งที่เขาชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของคุณนะคะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ดูแลครอบครัวแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คุณนะคะเป็นคนที่ มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่เก่งรอบด้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง แล้วก็พัฒนาตนเองนะคะ ให้เป็นคนที่ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่คุณนะคะ สนใจหรือใส่ใจอะไรนะคะ คุณจะโฟกัสสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนา สิ่งที่คุณสนใจแล้วก็ชอบทำนะคะ เพื่อให้มันประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองมีความสนใจเป็นพิเศษนะคะ สำหรับ สิ่งที่เขาชอบคุณนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองหรือเป็นเพื่อนฝูงหรือคนอื่นๆที่มาขอคำแนะนำ คือเป็นด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่เก่งอะไรประมาณนี้ คือเวลาที่ใครก็ตามมาปรึกษาหารือคุณนะคะ คุณจะมี คุณจะชี้แนะแนวทางเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำคนอื่นๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่ ชอบศึกษาหาความรู้ แล้วก็เป็นคนที่เป็นนักพัฒนาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนคนอื่นๆได้ได้ดีนะคะ หาทางออกหาคำแนะนำชี้แนะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบเก็บเงินนะคะ คุณเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ชอบเก็บเงินนะคะ หามาได้คุณก็จะเจียดบางสิ่งบางส่วนนะคะ เอาไว้เป็นเงินเก็บของตัวเองนะคะ เพื่อสร้างฐานะตัวเองให้มีความมั่นคงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว อะไรล่ะที่เขาไม่ชอบในตัวคุณบ้างนะคะ Queen of Queen of Wands นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า คุณนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นคนที่บ้างานจนเกินไปนะคะ โฟกัสในเรื่องของงานแล้วก็ ขยันทำงานคือบางครั้งคือบ้างานจนแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แอบจุกจิกจู้จี้นะคะ จู้จี้ขี้บ่นนะคะ เขาคืออันเนี้ยเขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบที่คุณเป็นคนที่ขี้บ่นแล้วก็จู้จี้จุกจิกในชีวิตเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คุณก็ลองไปปรับตัวเองดูแล้วกันนะคะว่าเราจะทำตัวไม่ให้เป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นได้ยังไงนะคะ บางทีเราก็อาจจะนิ่งๆเฉยๆไปบ้างปล่อยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าไปบ่นเขามากนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ แล้วก็มี Three of Cups นะคะ The Star The Fool เนี่ย มีความรู้สึกว่านะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะคะชอบกินชอบเที่ยวชอบปาร์ตี้นะคะชอบเดินทางนะคะถึงแม้คนคุณจะเป็นคนที่ ประหยัดเก็บเงินนะคะแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่คุณแบบ ทุ่มเทมากนะคะซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ชอบในส่วนตรงนี้ที่คุณเป็นนะคะคือในเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์การไปเที่ยวอะไรประมาณนี้คือคุณอาจจะทุ่มในเรื่องของตรงนี้มากจนเกินไปนะคะก็คืออาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบแล้วก็ การที่คุณนะคะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮานะคะเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครแล้วคนอื่นๆก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามาชอบคุณนะคะหลงใหลคุณด้วยความลุคของคุณเป็นคนที่ ภายนอกนะคะคือเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วค่อนข้างที่จะมีความสุขแล้วก็สนุกอะไรประมาณนี้มันก็เลยอาจจะเป็นแรงดึงดูดให้ใครต่อใครเข้ามาหาคุณนะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบในส่วนตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่บางครั้งคุณไม่ได้บริหารเสน่ห์แต่ว่าคือตัวคุณเองมีเสน่ห์ในตัวคุณเองนะคะดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาด้วยความที่คุณเป็นคนที่โดดเด่นนะคะเวลาออกงานสังคมคุณก็จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้ชอบตรงนี้นะคะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะก็สิ่งที่เรา ชอบสิ่งที่เขาชอบนะคะสิ่งที่เราดีอยู่แล้วเราก็ เป็นไปในสิ่งที่เป็นแบบนั้นดีอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจใฝ่หาความรู้พัฒนาตนเองนะคะก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในส่วนที่เขาไม่ชอบอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ลดลดตรงนี้ลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการไปปาร์ตี้สังสรรค์การไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะก็ ซอฟต์ๆลงนิดนึงนะคะนานๆไปทีก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปบ่อยมากจนเกินไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กล่องที่สองกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่กองที่สองนะคะ Devil ใบแรกมาก็ Devil เลยนะคะเขาเป็นคนคือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะเขาเป็นคนที่ คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเขานะคะมีแรงดึงดูดอยู่ใกล้แล้วคอค่อนข้างที่จะหลงไหลนะคะเป็นคนเป็นคนคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขา ชอบนะคะ คือคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความตื่นเต้น แล้วก็เป็นคนที่คือเขาอยู่ด้วยแล้วเขาค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ พูดได้ไหมนะคะ เรื่องบนเตียงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเคมีตรงกันกับเขานะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วคือเขาค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ คือเขาชอบ เพราะว่า เวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์ มีความเย้ายวนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดึงดูดเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ The World ตัวคุณและเขาเองจะอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คือทำอะไรก็ ก็ทำอะไรคือคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินนะคะ พื้นฐานของคุณนะ The World Seven of Cups นะคะ Six of Cups แล้วก็ Six of Pentacles แล้วก็ Ace of Wands นะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณคือ คุณเป็นคนที่ ใส่ใจนะคะ ใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาได้ดีเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คือคุณเป็นคนที่ชอบ take care ชอบดูแล แล้วก็ชอบใส่ใจเขานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เขาค่อนข้างที่จะชอบนะคะ ที่คุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่ดีนะคะ แล้วก็เป็น คือคุณและเขาเป็นความรักที่ เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน คือคุณกับเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ที่ดีนะคะ ก็คือมีความรักดีๆ มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่ชอบ ชอบ ชอบช่วยเหลือ ชอบแบบ อชอบแชร์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตคือ แล้วก็คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็มีความคิดมีไอเดียนะคะ คิดอยากจะทำตรงนู้น คิดอยากจะทำอันนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ในหัวของคุณคือมันมีแต่แบบ การคิดนะคะ ในเรื่องของ น่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ คิดจะทำยังไงว่าเอองานตรงนี้นะคะ จะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เหมือนคุณเป็นคนที่มีจินตนาการด้วย แล้วก็มีไอเดีย มีหัวคิดที่ดีนะคะ ที่จะทำ ธุรกิจหรือทำงานให้มันออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนคุยเก่งนะคะ เป็นคนคุยเก่ง เป็นคนคุยสนุกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วสิ่งที่เขาไม่ชอบล่ะ คืออะไรนะคะ Strength นะคะ Strength มาบอกว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณเลยนะคะ คือการที่คุณมักจะทำตัวแบบเหนือ เหนือเขาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณชอบทำตัวเหนือเขา คุณชอบเอ่อ ชอบให้เขาอยู่ภายใต้อำนาจคุณ หรือ มักจะเป็นคนที่ใช้คำสั่งอะไรประมาณนี้ คืออยากจะให้แฟนอยู่ภายใต้อำนาจนะคะ คือชี้นกเป็นไม้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ชี้ไม้เป็น ชี้นกเป็นไม้ ชี้ไม้เป็นนก เอ๊ะ พูดถูกหรือพูดผิดไม่แน่ใจนะคะ สิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ ก็คือคุณก็อาจจะเป็นในลักษณะประมาณว่าชอบข่มแฟนนะคะ ชอบอยู่เหนือแฟน แล้วก็ชอบให้แฟนอยู่ใต้อำนาจ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งคุณนะคะ ซึ่งบางครั้งถ้าเกิดคุณเป็น ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายหลายๆคนนะคะ ไม่ชอบให้ผู้หญิงนะคะ แลดู แบบประมาณว่า แกร่งกว่าเขา เก่งกว่าเขา เหนือเขาทุกอย่างอะไรประมาณนี้ คือเขาต้องอยู่ภายใต้อำนาจคุณอะไรเงี้ย คือเขาอาจจะไม่ได้ชอบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แม่หมอมีความรู้สึกว่าไพ่กล่องเนี้ย สิ่งที่เขาไม่ชอบคุณน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เหลือไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ นอกจากว่าตัวคุณเองและเขาเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะเวลา เอ๊ะ ระยะทางนะคะ ในเรื่องของระยะทาง สิ่งที่เขาอาจจะไม่ชอบในความสัมพันธ์ คือคุณและเขาอาจจะเจอกันค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่า ระยะทางมันมี มันมี อุปสรรคทางด้านนี้ คือเวลาจะเจอกันทีนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลา เขาอาจจะต้องรอคอยคุณทั้งๆที่เขามีความรู้สึกโหยหา มีความต้องการนะคะ อยากจะได้อะไรประมาณนี้ คือแต่เขาก็ต้องแบบ ต้องรออะไรประมาณนี้ คือแบบว่าสมมติว่าวันนี้อยากจะเจอกัน ก็ไม่ได้เจอ อาจจะต้องรอนะคะ ไปหลายๆวันอะไรเงี้ยค่ะ กว่าจะได้เจอกัน เพราะว่า มันมีไพ่ของการรอคอยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ก็คือว่า ทุกครั้งที่เขาอยากจะเจอ อยากจะหา อยากจะ กินข้าวด้วยหรืออะไรประมาณนี้ คือเขาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอคุณได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ชอบทำตัวเหนือเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบก็น่าจะเป็นเรื่องของ คุณชอบทำตัวเหนือเขานี่แหละนะคะ ก็อันนี้ก็ลองเอาไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองดู เพราะว่าในเรื่องของถ้าเกิดคุณมีปัญหาในเรื่องของระยะทางมันก็แก้ไขไม่ได้นะคะ อา อาจจะแก้ไขโดยการเหมือนคอลวิดีโอหากันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะตลอดก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าบางที ระยะทางเนี่ยกว่าจะเดินทางมาหากัน ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกันมันก็เป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะ มีความรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคของคุณมากกว่า แต่สิ่งที่เขาไม่ชอบคือคุณชอบข่มเขานะคะ ก็ลองเอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขดูนะคะว่า ให้เขาอยู่กับเราให้เขารู้สึกว่าผ่อนคลายสบายๆนะคะ อย่าไปกดดันเขามากอะไรประมาณนี้ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันแลดูแบบเครียดๆนิดนึงนะคะ ก็อันนี้อันนี้ก็ก็ลองไปปรับปรุงตัวเองดูนะคะ ว่าอย่าไป อย่าไปทำตัวเหนือเขาให้มันมากจนเกินไปนะคะ ซอฟต์ๆลงบ้างนะคะ อ่า อ่อนหวานกับเขาบ้าง อ่อนโยนกับเขาบ้าง ทำตัวน่ารักกับเขาบ้าง ความสัมพันธ์มันน่าจะดีนะคะ เพราะว่าเขานะคะก็มีความรู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็หลงไหลคุณพอสมควรนะคะ โอเค สำหรับไพ่กองที่สองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สามกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่กองที่สามค่ะ Ace of Pentacles นะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ The Emperor Nine of Cups Four of Cups The Moon Justice นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณก่อนนะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณเป็นคนที่ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความแบบ ต้องการความแบบมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วก็คุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวคุณเองนะคะ ทำให้ตัวคุณเองนะคะ มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คือคือแบบว่า ไม่ได้เป็นคนที่ อยู่แบบพอเพียงอะไรประมาณนี้ คือเป็นคนที่ต้อง active ตัวเอง ต้องถีบตัวเองขึ้นมาให้อยู่ใน ตำแหน่งสมมติในเรื่องของการงานนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ไม่ได้อยากอยู่แบบเฉยๆ นิ่งๆ ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ คืออันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ อยากอยากได้อยากมีอยากใหญ่อยากอยากอยากมีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานหาเงินเก่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีความพยายาม แล้วก็มี เป็นคนที่ active นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่ โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ใส่ใจนะคะ คนที่อยู่รอบข้าง แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจเขาเช่นเดียวกัน เป็นคนที่คอย ใส่ใจความรู้สึกของเขาตลอดนะคะ คอยดูแล คอย take care เขาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ แล้วก็คุณก็เป็นคนแฟร์ๆด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ รักความถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คือ เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบนะคะ ชีวิตเขานะคะ ในความสัมพันธ์ คือสมมติว่าไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เอ่อ คุณ คือเขาก็ไม่ได้ คือคุณน่ะก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ให้เขาเป็นฝ่ายจ่ายอยู่ฝ่ายเดียว คือคุณจะช่วยแชร์นะคะ เหมือนกับว่า บางคนนะคะ ก็คืออาจจะต้องการให้แฟนเป็นคนจ่าย ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับตัวคุณเองเนี่ย คุณจะช่วยเขานะคะ คือเหมือนช่วยกันแชร์ ช่วยกันหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบนะคะ ในตัวคุณนะคะ โอเค แล้วอะไรล่ะที่เขาไม่ชอบในตัวคุณ เขาไม่ชอบในตัวคุณมีอะไรบ้างนะคะ เอ่อ Ten of Pentacles คุณเป็นคนที่ผ่านการ แต่งงานมาแล้วหรือเปล่าคะ คืออาจจะ คือเขาก็ชอบคุณแหละ แต่ว่าคือสิ่งที่เขาไม่ชอบ ไม่ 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 ไม่แฮปปี้อะไรประมาณนี้ คือก็อาจจะเป็น คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านการ แต่งงานมาแล้ว ผ่านการมีชีวิตครอบครัวมาแล้วอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คนเรามันเลือกไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดว่า อดีตเราไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ อ่า Strength Seven of Cups นะคะ Five of Wands Hierophant ค่ะ แล้วก็ เอ่อ Ace of Wands นะคะ สิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณนะคะ ก็ อ่า The Strength นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า ชอบที่จะ คือคุณก็ทำให้ คือคุณอาจจะเป็นคนที่มักจะให้แฟนอยู่ภายใต้นะคะ อ่า อำนาจตัวเอง คืออยากจะควบคุมแฟนนะคะ ให้แฟนเชื่อฟังนะคะ คือเหมือนกับว่าต้อง ต้องเชื่อฟังเขาอะไรประมาณนี้ คืออันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบนะคะ ในตัวคุณ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบหาเรื่องนะคะ อ่า ชอบหาเรื่องชอบหยิบยก อ่า เรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ให้มันมาเป็นประเด็นนะคะ ชอบหาเรื่องให้ทะเลาะกันนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็เก็บเอาเรื่องราวต่างๆ มาประติดประต่อ แล้วก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราจะแก้นะคะ ก็อย่าเป็นคนที่จินตจินตนาการเยอะ แล้วก็อย่าคิดไปไกลนะคะ แล้วก็ อ่า บาง บางอย่างคือปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า ทะเลาะกันเรื่องนี้แล้วก็พยายามเคลียร์ให้มันจบ คืออย่าเอาเรื่องที่มันเคยทะเลาะกันมาแล้ว คือเอามาหยิบยกแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยๆซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆอะไรประมาณนี้ ก็อันนี้ก็ อ่า ลองไป ปรับปรุงตัวเองเรื่องนี้ดูนะคะ ว่าเราจะแก้ไขปัญหาการใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ยยังไงนะคะ อย่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็คิดไปเองอะไรประมาณนี้ คือบางครั้งคุณอาจจะคิดไปเองนะคะ แล้วก็ชอบหยิบยกเรื่องตรงโน้นตรงนี้มาเป็นเรื่องที่เรื่องราวใหญ่โตเอามาทะเลาะกันกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้ชอบคุณตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบคุยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคุยกับคนโน้นคนนี้ทีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบนะคะ คือเขาหรือเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงคุณไหม คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้คุณไปคุยกับใครประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ก็ ตรงนี้ควรแก้ไขนะคะ เรื่องราวของการ ทำให้แฟนอยู่ภายใต้อำนาจตัวเอง คือ อยากให้แฟนอยู่ คือเหมือนกับว่าอยากเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ คือเราก็ลอง ปรับปรุงตัวเองในเรื่องของตรงนี้ดูนะคะ เพราะว่าบางที เขาก็อยากอยู่กับคุณแบบสบายๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณหาเรื่องเขาบ่อยๆ ทะเลาะกับเขาบ่อยๆ ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กล่องที่สี่กันนะคะ ว่า เขานะคะชอบอะไรในตัวคุณนะคะ Queen of Pentacles นะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์พอสมควรนะคะ คนคนนี้นะคะสำหรับตัวคุณเองนะคะ Two of Swords Six of Pentacles นะคะ Nine of Wands King of Pentacles Justice นะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ทางด้านจิตใจ เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไว้ใจได้ในเรื่องของความซื่อสัตย์ ไม่วอกแวกนะคะ ไป ไม่วอกแวกนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สี่นี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยเช่นเดียวกัน คือมั่นคงทั้งในเรื่องของจิตใจ แล้วก็มีความมั่นคงทั้ง สถานภาพทางด้านการเงินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ King of Pentacles Queen of Pentacles ก็มีความรู้สึกว่า ในเรื่องของอะไรที่เขาชอบนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองด้วยคือคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ Six of Pentacles คือเป็นคนที่สามารถดูแลเขาได้นะคะ ให้มีชีวิตที่ สะดวกสบายอะไรประมาณนี้นะคะ คือ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่อาจจะมีเรื่องของ ผลประโยชน์หรือเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ เขาอาจจะชอบตรงที่ว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ มีความซื่อสัตย์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถดูแล take care เขาได้ แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะ ทำงานเก่ง หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ชอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ Temperance นะคะ Five of Wands Ace of Cups The Hermit Death แล้วก็ Seven of Swords ค่ะ สิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะในตัวคุณ แม่หมอก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ บางครั้งอาจจะมีความลังเลโลเลนะคะ เป็นคนที่ ไม่เด็ดขาดหรือเป็นคนที่มักจะมีภาวะความโลเล นะคะ ไม่มั่นใจในตัวเองหรือไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มักจะ หายไปเสมอนะคะ มักจะหายไปในทุกๆครั้งนะคะที่มีปัญหากัน เวลาที่คุณและเขานะคะทะเลาะกันเนี่ย คุณมักจะเป็นฝ่ายที่หายไปนะคะ เงียบหายไปทิ้งเขาไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็เป็นคุณเป็นคนที่อาจจะชอบทะเลาะกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน ชอบแบบทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้คือ บางครั้งสิ่งที่ไม่ควรทะเลาะคุณก็ชวนเขาทะเลาะอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สี่แล้วก็ในทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันนะคะ คุณก็จะเป็นฝ่ายหายไปเสมออะไรประมาณนี้คือเขาก็อาจจะต้องแบบเป็นฝ่ายง้อคุณตลอดเวลานะคะ อันนี้คือเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ชอบทะเลาะกันนะคะ ชอบหาชอบหาเรื่องเขาก็คือคนเราอะค่ะ คือ บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆคือปล่อยผ่านมันไปบ้างก็ได้ อย่าไปอย่าไปหยิบยกมาบางคนบางคู่ทะเลาะกันแค่ด้วยเรื่องเรื่องกินข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ แค่แบบ กินอะไรอะไรประมาณนี้คือแค่เรื่องกินก็ยังทะเลาะกันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็มีนะคะหรือว่าจะไปเที่ยวไหนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะบางคนบางคู่ก็จะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ก็คือจากเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าบางทีก็ชอบที่จะหายไปแล้วก็ชอบที่จะบอกเลิกแล้วก็ชอบที่จะไปอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่ตัวคุณเองอะรักเขานะคะรักเขาซื่อสัตย์กับเขามีเขาเพียงคนเดียวแต่ว่าทุกครั้งที่มีปัญหาตัวคุณเองก็อยากจะแบบ อยากจะไปจากตรงนี้นะคะไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็ต้องตามง้องอนคุณอยู่เสมออะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอเอ่อสำหรับกองที่สี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสวัสดีค่ะ